ไปโลด โอ้ย เพราะว่ามันหญ้าหลาย หลกเอา หลกเอาโลด หลกออกจากหญ้า มันบ่ทันได้งามได้ใหญ่ปานใดดอกนี้ หลกเอามือหลกขึ้น ต้นใดใหญ่ก็ถอดเอา ถอดเอาโลด มันบ่ทันงาม บ่ได้หลกไปให้กินแล้ว มีแต่ผักกาดล่ะกูหลกไปให้อยู่ ย่างหลกไปนี่ ได้ละจักขีด
เขาบ่บอกแนวรู้จักว่าเฮ็ดหยัง
เว้าไป มันสิอ่อมกะปูไปกินไปทาน บ้านนอกคอกเขามี เฮาก็หากินจั่งซี้ล่ะ แนวมันแซ่บ บ่ได้มีพิษมีภัย กินอาหารจั่งซี้ล่ะ มันจั่งบ่มีพิษมีภัย อ่อมกะปู อ่อมกินอ่อมทาน
เอาหัวของหอยมา อ่อมกะปูใส่บักหอยเด้อ แซ่บแซ่บบัดนี้ แซ่บคัก มัน กะปูกับมันคักมันแน่ น้ำมันใส่อีกเป็นลูก นี่เป็นลูกเบิ่งได้ไหม สิถอกน้ำล้างครกใส่
โอ้ย หอม
ถ้าให้มันเดือด
นี่กะปู ตัวกะปู
ใส่ปูนำ
แซ่บแซ่บฮะนี่ เทิงมันเทิงหอมแซ่บคักแซ่บแน่ มันกับปู โอ้แซ่บแซ่บแซ่บ
ปรุงไป สุกไป
น้ำฟ้ามาหยอดจังน้อยกันลูก แซ่บคัก มากินเด้อพี่น้องเอ้ยแซ่บจังยัง แซ่บแซ่บอ่อมกับปู <coughs> แท่งใส่บักหอยใส่ตูปูน้ำ แซ่บจังยังนี่ บ้านนอกเฮาก็กินจั่งซี้ล่ะบ่ได้กินของในตลาด กินแนวซี้ละหอมอูดเอาอยู่
สุกไปแม่ สุกแล้วก็ปรุง
หอมหอม เดี๋ยวหมดไฟกัน โอ้ยจะมาหอมแท้ลูกเอ้ย
เอาค่ะ